เมาอีกแล้วเมาอีกแล้ว
คืออะไร
เอาไม่คือผมฟังเพลงสมดุลรักอยู่เขาบอกว่าคนน่ารักมักใจร้ายไงเมื่อกี้เขาพูดมา แต่ผมกับคุณเราจะสมดุลรัก
อ๋อ
เลือกที่ออกแต่คุณว่าเป็นที่มอง ช้าๆมากบ้างได้เปล่า นี่อยากเจอกับคุณ อยากเป็นกับฟิล ทำอะไรครับเนี่ยบำรุงหน้าเหรอ
ใช่ มากแพ
เอาที่บำรุงใต้ตาของผมไหมผมมีนะ กับมาร์กหน้าประมาณเป็นแพ็คอะ
มีเหรอ <laughs>
<laughs>
ใต้ตาดำขนาดนั้นเลย
อ่าซื้อ